สวัสดีครับพี่น้อง ชมบรรยากาศนะครับฝูงวัวของพี่สามารถนะครับผม ปล่อยธงนะครับ กำลังกินหญ้านะครับผมเลี้ยงวัว ปล่อยเบิดมือเบิดคืนนะครับพี่น้อง ตกใจอย่างคือแม่ครับพากันเรียนมา โอ้ตกใจอย่างน้อบัด เอ้ย เอ้ย ตกใจอะไรพี่ โอ้พากันเรียนมาแต่ไกลนะครับพี่น้อง ผมก็ย้านเด้ <laughs> เจ้าของเพิ่นบ่อยู่นะครับพี่น้องเจ้าของเพิ่นไปลัดทางหุ่นนะครับ ไป ทำไมมันวิ่งมาพี่ อ๋อ ตกใจนะครับพี่น้อง ตกใจเลียนเลยนะครับ ปล่อยเป็นมือเป็นคืนนะครับ อ๋อ ไปตั้งไกลแล้วนะครับพี่น้อง ตกใจเลียนกลับมาหม่องเก่านะครับหม่องนอน นึกว่ามันไปเจออะไรเจองูเจออะไร
เปล่ามันไม่นี่แหละ บางทีมันก็ลอกกันเองนะน้อง
อ๋อ
แต่อากาศเย็นๆมันก็อยากจะนองเนี่ยกัน
อู้เยอะนะครับ เวลาเดินแล้ว
เวลาเดินแล้วดูเยอะแต่ร้อยแปดสิบร้อยแปดสิบกว่า
ครับ
ตัวเล็กตัวน้อยน้ำหมดละ เพิ่งเช็คมือ สองสามวัน
ใกล้ถึงรอบทำวัคซีนยังพี่
ใกล้แล้ววัคซีนเบิกไปเลยยังไม่ได้ฉีดเลย
วัน ส่งข่าวผมหน่อยนะครับพี่ เผื่อได้มาดู
ผมฉีดผมเดินฉีดผมฉีดกลางคืนนะดิ
อ๋อ
เวลามันนอนไง
จิ้มฉีดเลย
ครับเราจำตัวได้เราก็ฉีด ตัวนั้นฉีดแล้วเราก็จะจดไว้
หรือว่าล้อม
ไม่ไม่ไม่ได้รอ
มันไม่ตื่นไม่ตกใจเหรอพี่
ไม่ตกใจมันก็ตกใจพอตัวที่เราฉีดมันเนี่ย
อ๋อ
ยามันแค่สองซีซี
ครับ
แต่เดี๋ยวมาผมก็ใส่สามซีซีฉีดการหกกันอะไร มองอย่างนี้แหละดูเยอะนะ
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันไม่เยอะ
<laughs> โอ้ร้อยแปดสิบตัวนะครับ ไม่เยอะ <laughs> แถวบ้านผมเนี่ยโหอย่างเยอะครับ แต่แถวนี้เขาเลี้ยงกันประจำอะนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นฝูง เกือบ น้อยๆไหมพี่ น้อย
นี่น้อยตัวน้อยเลยแหละส่วนมากมัน
เป็นฝูงน้อยเลยใช่ไหมครับ
ครับสี่สี่ร้อยสามสี่ร้อยห้าร้อยนั่นแหละ
ถ้าเทียบกับฝูงอื่นนะครับก็ถือว่าเป็นฝูงน้อยเลยนะครับ
ครับ ปรุงเล็ก
เพราะว่าฝูงอื่นก็สามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับ
ครับ
เป็นพันมีไหมพี่
เป็นพันกับพันฟ้ายังมีแต่ของป้าแชร์ไง
อ๋อ ลุงแชร์
ป้าแชร์เยอะก็เพื่อน
พันกว่าแล้วครับ
พันฟ้าของป้าเมื่อก่อนพันสองเลยนี่เลือดเท่าไหร่ไม่รู้ไม่เจอกันนะ
อ๋อ ไปทีไรแกก็บอกว่าหกเจ็ดร้อย
ไอ้แรงหมด
<laughs> อืมหกเจ็ดร้อย แดงเยอะด้วยของแก
เออแกแดงแกเล่นแดงมานานเมื่อก่อนโมแกตัวไม่โตแต่ไม่ได้เจอกันหลายปีแล้ว
ครับ ก็เริ่มมีไซส์ใหญ่ๆแล้วนะครับ
อ่า
เริ่มเป็นไทยใหญ่เริ่ม
เขาพัฒนา
ครับ เริ่มพัฒนาแล้ว
ผมดูในคลิปที่พี่ไปถ่ายเขาก็แล่ดูเขาก็ใหญ่ๆเลยนะ
ครับ ตอนนี้ไปนครสวรรค์มั้งครับ
อ่าไปอยู่ทางบึง
ย้าย โอ้โห ใส่รถพ่วงเลย อย่างเยอะ
กี่พวงเลยนะ
ไม่รู้ครับ น่าจะ ยี่สิบได้ไหมครับ ว่าพ่วงหนึ่งมันก็ใส่ได้ไม่ถึงร้อยไม่ใช่ครับ
ไม่ถึงไม่ถึง
ถ้าพ่วงเขาขนจริงๆก็แปดสิบได้ไหมพี่
ไม่ผม
ถ้าตัวใหญ่ก็ไม่น่าถึงนะ
มันประมาณห้าสิบประตูหรือมั้ง
ครับ นั่นแหละ
พวง
ถ้าถ้าตีห้าสิบพ่วงหนึ่งก็ สิบพ่วงก็ห้าร้อย
ห้าร้อยแต่มันจะไปนั้นงัวเหล็กอะไรงัวเหล็กมันใส่ได้เยอะ
ครับ
มันก็จะเรียนเนาะยี่สิบพวงแล้วมั้ง
ก็ยี่ยี่สิบพ่วงนะครับ โดยโดยประมาณนะครับ
นี่ก็รู้ไอ้เปรี้ยวมา
อืม ให้ลูกสวยนะครับ ต้องเปลี่ยนพ่อยังครับเนี่ย ลูกเริ่มเป็นสาวแล้ว
อย่างผมผมไม่ค่อยได้นั่นแหละผมปล่อยมันทับไปมันเองมันตอนนี้มันอายุมันโตแล้วมันทับช้าแล้ว
ไม่ทันตัวเล็กแล้ว
อ่าไม่ทันตัวเล็กแล้ว แต่งูใหญ่ๆไงมันดีย่างลูกมันนิ่งดิ ทางงูพักงูนุ่มๆผมว่าลูกมันคอยจะออกมาไม่เล็กๆมันก็ยังแรง แต่อย่างเงี้ยลูกเกิดมาผมว่ามันนิ่งดีนะ
อ่ะ ครับ
นี่ก็ลูกมันแม่ข้าวแล้วลูกมัน
ก็ อ่า ของอายุได้แล้วนะครับ
อายุได้แล้ว
อายุได้แล้ว
มันไม่ได้แก้เกิน
วัวควายก็เหมือนกันนะครับ ประมาณ ถ้าควายก็ประมาณ หกเจ็ด ปี
ครับ
เริ่มนิ่ง
ดีสี่ปีขึ้นไปดี
วัวนะครับ
อืมถ้าสามปีมันก็ยังอ่อนๆไป
ครับ
นี่พอดี
วัยรุ่นอยู่
นี่นี่นี่ก็ใช้ไอ้ลายนี่เรื่องนี่ไอ้นี่
อู้ ให้ลูกสวยนะครับ
ครับนี่แม่ข้าว
หนาปึ๊กเลย
อันนู้นก็แม่ข้าว อันนี้แม่
พี่จะปลด ปลดเกษียณง่ายไหมครับเนี่ย
ก็พวกเกษียณงานมันก็ก็จะไปสักปีทั้งปี มันทับช้า
ครับ นู่นๆขึ้นแล้วนะครับ
ผม
พี่น้องเห็นแล้ว
มันทำไม่เก่ง
ขึ้นแล้วนะครับ
มันทำไม่เก่งปีที่แล้วที่ได้ลูกมันเยอะนี่ผมบังคับให้มันทับตัวเดียวผมปล่อยมันตัวเดียวเลย
อ๋อ
อ่าก็เป็นก็ บางทีวันได้ตัวนึง แล้ว
ต้องหาฝูงเล็กๆนะครับ สิบตัว ยี่สิบตัว
ครับอย่างนั้นนะได้
น่าจะไหวนะครับ
ครับแต่นี้เราก็ได้ว่าได้ลูกวันปีละสิบตัวพอแล้ว
ครับ เพราะลูกมันสวยนะครับนี่สวยจริงนะครับ
ครับ
ลูกมัน
ได้ลูกวันปีละสิบตัวพอ ตัวเมียแต่ห้าตัวแล้วพอเราเก็บไว้พัฒนาแล้ว
ครับ
เวลาปลดลงวางมันนั้นเราก็ไปคุ้นเอง
อ๋อ
ไปคุ้นให้มันลง
ว่าไม่ปล่อยไปทำพ่อแล้วครับ
ผมไม่พอถึงตอนนั้นก็ไม่ค่อยมีคนเอาเขาก็ติว่ามันอายุมาก
แต่ถ้าใครอยากได้นะครับ ก็ ลองโทรเข้ามาถามเบิ่งนะครับ พี่น้อง
แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ค่าย
น่ารออีกสักปีสองปี
ครับ
แต่เห็นผลงานแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมพามาดูผลงาน น่าสนใจนะครับ พี่น้องเอาไปไว้น้ำบ้าน เพราะว่ามันให้ลูกงามนะครับ นี่ ลูกมันนะงามคัก
ลูกมันกระโดดกระโดดดี
ครับ แข้งขาดีนะครับ เนื้อหนังลำตัวดีนะครับ พี่น้อง นี่ตัวหนึ่ง ขนาดแม่เป็นแม่บ่ค่อยใหญ่นะครับ แม่เป็นไทย ไทยใหญ่ธรรมดานะครับ บ่งัวบ่มันเลือดสูงนะครับ ให้ลูกงามครับ หนังหนาดีนะครับ พี่น้อง
แต่ถ้าไปอยู่ในน้อยตัวจำจำฟาร์มนั้นในน้อยตัวที่ว่าลูกมันใช้ได้เลยนะ
ครับ
นี่งัวกินหญ้าไม่ได้กินอาหารเลยมันยังให้ลูกได้ขนาดนี้ แล้วไม่ต้องกลัวพ่อมันไม่เคยกินอาหารนะครับนะ
ครับ
ผมถือตั้งแต่เล็ก
นะครับ พี่น้อง เปลี่ยนมุมดีๆกัน ย้อนแสงนะครับ นี่นะครับ ให้ลูกงามนะครับ หนา เอาไปไว้ทางอีสานนะครับ ไปไว้ทับน้ำบานก็ถือว่า
นี่ถ้าไปกินอาหารนะเขาผมใส่ประกวดเขาได้เลยนะ
ครับ
นี่ไม่ได้กินอาหารนะเขา ปล่อยไม่ต้องกลัวไม่มีการพ้อมมันนะ
ครับ
มันจมปลักอย่างนี้มานานแล้วมันอยู่ตั้งแต่เล็กอ่ะ
แข็งแรงนะครับ พี่น้องแข็งแรง
แข็งแรง
<coughs> โอ้ นี่ งามนะครับตัวนี้ ใช่ตัวที่เปิดไหมครับเนี่ย
ใช่ใช่
อืมงาม
แต่ก็มีคนโทรเขาก็จะมาดูร่างปีใหม่นะ
ครับคนหาวัวเยอะช่วงนี้ครับช่วงหลังปีใหม่นะครับ
งัวไปเลี้ยงนานๆมันก็ดีพอมันได้ทุนคืนแต่ละนิดเราก็เก็บกินได้เรื่อย
ครับ
มันก็แลแพงดูไม่ไหมเราอย่าไปคิดว่าแพงนะเรา
แพงก็แพงแต่ตอนซื้อแหละครับตอนเราขายเราก็เดี๋ยวก็รู้ว่ากว่าจะได้แต่ละตัว
อ่าแต่พอได้รู้ก็อืม ครับ
พอเราขายเราก็ไม่ขายถูก
ไอเนี้ยเดี๋ยวดูมันย่อยนะมันดีขึ้นเรื่อย
<laughs> ครับ <coughs> งามนะพี่น้องโอ้มากหลายนะตัวนี้ เก็บภาพก่อนนะครับพี่น้อง โอ้ อยากกินย่ำไหนก็กินนะครับพี่น้องปล่อยเลย งัวบ่มีคอกนะครับ
เลี้ยงคนเดียวเลย
<laughs>
ไอ้นู้นเลี้ยงคนเดียวแล้วพวกมันก็ได้เลี้ยง
อ๋อ
ตัวที่อยู่ที่รถเลี้ยงคนเดียวเลย
ครับ
ผมมันก็ได้เลี้ยงมากับแป๊บกับแป๊บซะมามามันเป็นคนเลี้ยง
เลี้ยงด้วยกันเหรอครับ
อันนั้นจ้างมัน
อ๋อจ้างมาเลี้ยง
ครับให้ไปฉี่แม่งัวให้มันแปดแม่คือลูกที่เกิดจากแปดแม่ให้มันไปเลย
อ๋อจ้างเป็นเดือนด้วยไหมครับ
ไม่ไม่เป็นเดือนกินอยู่กับเรา
ฮะ อ๋อ
แล้วก็ลูกงัวก็ให้มันไปปีละนี่แหละแปดแม่แหละแปดตัวแหละ
แปดตัว
เกิดมาช่วยไม่ช่วยกันนั่นแหละแปดตัวนั่นแหละ
ผู้เมียก็ช่าง
สุดแท้ จะช่วยไม่ช่วยก็สุดแท้
วัดดวงเอา โอ้ดีนะครับ ผมว่าดีเลยพี่น้อง แปดตัวกะ
ก็จะเรียกเดินก็มือกับบ้านแหละ
ครับ
พอกินอยู่ก็กินอยู่กับเรา
กินอยู่กับเรานะครับ
อืม
เราอยากให้แม่ไหนก็ให้เขาเลือกเอาใช่ไหมครับ
ใช่มันไม่ชอบแม่ใหญ่มันว่าลูกห่าง
อ๋อเอาวัวไทยๆนะครับ
ในอีแดง ครับแต่ไทยมันก็มีใหญ่นี่อีแดงยกหัวนะตัว อีแดงใหญ่ยกหัว
ครับ
แล้วก็อีเรื่องขั้นตู้มันนี่
ครับ
แล้วก็อีดำหน้าโพยืนยกหัวนะ
อ๋อโอ้ก็ถือว่าแม่ใหญ่นะครับพี่น้อง แม่ใหญ่แม่งามเลยบ่แม่นเลือกแต่แม่น้อยๆให้
มันไม่อยากได้แม่ใหญ่นี่เห็นเราว่าให้มันไปลุ้นนะครับเพื่อออกมาแดงๆตัวเมียก็ได้ต้องกำมือนะครับมั้ง
อ๋อไม่ชอบ
อืม
งัวใหญ่ก็ให้ลูกทีนะครับคันเป็นงัวไทยก็ให้ลูกปีละตัวนะครับ
ว่าลูกห่าง ครับแต่ทีนี้โดยมากปีละตัวแต่สามปีต้องตัวน้อย
มันอยู่ที่ความสมบูรณ์ด้วยนะพี่นะ
ครับ
การเลี้ยงดูอาหารการกินนะครับพี่น้อง
อีนู่นในลูกตัวเมียนี่
โอ้ลูกงามนะครับ
กระทบมาใส่ประมาณมาใส่เล่มาหลากหลายดิ
<laughs> สวยสวยครับพี่ ผมก็ชอบอยู่ เอามันเล่
ประมาณก็ช่วยส่วนของเขาเราก็จินตนาการเราก็เราว่าต่อไปมันเลี้ยงไส้เนื้อเราอะ
ครับ ครับ
เอากล้ามเนื้อดีๆ แต่ลูกมันเลี้ยงเพราะว่ามันโตไวนะ
ขุน โตไวครับ ขุนขึ้นไวด้วยครับ
อ่า
ใหญ่
แล้วเวลามันเกิดเป็นเละมันปุ๊บเราก็เอามันใส่ไปทีมันจะเป็นเละมันมันผมว่ามันจะมีแต่งอกน้อยๆสวยดี
ครับ
มันก็ไม่รู้จนเกิน
โอ้แม่นี่สวยครับผมชอบเลยนะครับ
หมูสาว หมูสาว
โอ้สาวใช่ไหมครับ นี่นะครับพี่น้องผมมักนะครับเนี่ย
เนี่ยทองแรกเนี่ยมันทองเละผมทับเละไว้ตัวนี้
โอ้คือสีหนาคักนะครับ งามนะครับพี่น้องผมมักเลยตัวนี้ โบดเข้มเลยนะครับพี่น้อง อู้ถ้าอย่างนี้ราคาสูงไหมพี่
ก็ไม่รู้ก็เราไม่ได้ตั้งใจขายเราก็ไม่เราไงขาย
อ่าสมสมมุติว่าจะขายนะครับ ราคาในใจ
นี่ก็ ประมาณหกหมื่นนะ จะมีคนซื้อเราหรือเปล่าแต่เราก็ไม่ได้ตั้งแต่หกหมื่นเราก็ไม่ได้ขายนะ
<laughs> ครับ ก็ประมาณกันนะครับประมาณกันเล่นๆนะครับพี่น้อง
อ่าประมาณ อ่า นี่อย่างงี้เราเลี้ยงคิดว่าลูกออกมาเกิดมันได้ลูกตัวมาซ่องตีว่าลูกสองหมื่นกว่าบาท
ครับ
มาอันนี้จากหกหมื่นมันก็เลือกแลดูไม่แพงนะก็เลือกแม่สามหมื่นกว่าบาทมันจะไปแพงอะไรใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
นี่ผมซื้อมาสามหมื่นแปดตอนทองมาเนี่ย ผมขายลูกไปสี่หมื่นห้าลูกตัวเมียแดงแป๊ดเลย นี่นี่ทองซ่องในทองเนี่ย
อ๋อ ครับ
เที่ยวนี้ทับเล่ว่ะ
ครับ
เที่ยวที่แล้วทับประมาณ
สวยๆนะครับ
อันนี้ลูกผมอันนี้ไม่ใช่นะนี่ติดทองมา
อ๋อ
อันนี้ลูกลูกผมนี่
โอ้ เลี่ยมโตดีนะพี่น้อง
ยัง
หนาเลย
ยังไม่ได้เดือนเลย
<laughs> เมื่อมันฮอดเดือนนะครับ ซ้ำกันแล้วนะครับ ขนาดตัวนั้นตัวผู้นะครับ
ครับ
ไล่เลียกันนะครับเนี่ย
ครับอันนี้เพราะติดทอง
ซ้ำๆกันนะครับพี่น้อง
มีแต่ผู้แดงด้วยตัวไงรู้ไอ้เปรี้ยวนะแล้วงอกบ้งเลย
ครับ
นี่นี่นี่ รู้ไอ้เปรี้ยว
งามนะครับพี่น้อง มาย่ำใดก็ออกยากนะครับ ฝูงใดก็ได้ <laughs> อยู่ อยู่จนว่าอยากกลับนะครับ
นี่รู้ไอ้เปรี้ยว แม่มันตัวนอน
อ๋อ ให้ลูกดีคักนะครับ
นี่พี่แฟด น้องมันคู่แฟดอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยพี่มัน
ตัวเมียป่ะครับเนี่ย
ตัวเมีย
ตัวเมียนะครับพี่น้อง โอ้งามนะครับ น้องในน้องฝาแฝดนะครับฝาแฝดผู้
น้องแฟด
โอ้นิ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวเริ่มย่างอีกแล้ว
เดี๋ยวมันก็ถ้าเราไล่มันไปเลยเดี๋ยวมันตื่นกลับอีกเราต้องพอมันมามันก็มาหยุดนี้หยุดนี้ปุ๊บพอเราหิวเดี๋ยวมันก็ออกไปกินมันเอง
อ๋อ
เราปล่อยมัน ตามใจมัน
ธรรมชาติอีหลีนะครับพี่น้อง
ครับนี่ก็ลูกไอ้เปรี้ยวผมไอ้นี่เรียบร้อย ไอ้นี่ไม่ลอย ไม่ลอย
แม่มันร้อยเหรอครับ
แม่มันลอยแม่มันคู่กับไอ้ตัวโบที่พี่ชอบเลยแม่แต่แม่มันที่แดง
อ๋อ
เชื่องไอ้ห่า ไอ้เดือนฟาดอะ นี่มันกินนมสองตัวเลยนะ
ครับ
เออมันมีงัวแม่ไม่หลักตัวหนึ่งมาแย่งมันกินนมนี่กินสองนมสองตัวเนี่ย
โอ
อย่างอ้ว้นตึกเลย
แสดงว่าแม่
ถ้าไม่กินตัวเดียวแม่ที่แดงๆตีกายุสีที่แดงๆแม่งัวเท้าลูกแรก
ครับ
งัวไทย
สวยดีนะครับ แฟนซี ด่างๆนะครับ โอ้เป็นสัตว์เยอะเลยนะครับวันนี้
ครับ
หลายตัวนะครับพี่น้องเห็น
ไอ้นู้นมันก็ติดสัตว์แต่เวลามันมามันนั้นมันทับเลย มันกล้วยตัวนี้
อ๋อ
โน่นกำลังโน่นกำลังทับไอ้แดงนั่นลูกดีบี
ดีบีนะครับ
ดีบี
โอ้ทับมันเล่วะครับนะ
ครับอันนั้นมันก็มันเละอันนั้น
ขึ้น
นี่แม่ก็รู้นี่ก็รู้ไอ้เปรี้ยวผมแม่ผม นี่แม่มันก็คู่กับไอ้ตัวโบ๊ทนั่นแหละมันมามีสามตัว สาม
อ๋อ
สามซื้อมาตอนเป็นสาวซื้อมาตอนควบ จะฆ่ามันทกอีกตัวนี้ทกตั้งแต่เป็นสาวไม่รู้เป็นอะไรหัวสาวเลยแท้
มันเป็นมาแต่เกิดไหมพี่วัวขาถกเนี่ย
ไม่ไม่เป็นแต่เกิดหรอกมันมาเป็นตอนเป็นสาวนี่แหละ
สาเหตุรู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ครับ
สำหรับมันต้องเป็นตอนเป็นแม่งัวใช่ป่ะนี่มันเป็นตั้งแต่ตอนเป็นสาวเราก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
ครับ อ๋อ
นี่ลูกมัน ลูกแรก
เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้หนานะครับสุดเนี่ย ตาขวางเลยตัวเนี้ย
ครับลูกมันตัวเมียอยู่นั่น
หวงหวง หวงลูก
ไม่ดุเท่าไหร่
โอ้เริ่มย่างไปอีกแล้วนะครับพี่น้อง
เปลี่ยนแทบไป
อ่า
เนี่ยไม่ไปอีพวกนี้ไม่ไป
โอ้ว่าขึ้นหลายตัวนะครับมื้อนี้
มันเป็นไม่จริงตัวนี้มันเป็นไม่จริงตัวนี้มันท้อง เด็กๆมันไม่รู้เห็นกับติดก็ติดกันไป
อ๋อ กินนะนะเพื่อกินมันโดนกัน
ครับ ครับ
สำคัญนะพี่น้องบางทีกินถือกันแล้วหัวโค้มกันแล้วเอาหมอมาผสมนี่ แท่งเลยนะครับพี่น้องหลุดนะครับลูกหลุด โอ้แย่งกันนะพี่น้อง <laughs> สายต่างนะครับ
พันตากนี่ไม่ใช่เละตาก
โอ้มันต่างจากวัวเล่ยังไงพี่พันตากเนี่ย
ก็ไม่รู้ในใบมันตากมันเป็นไส้พันธุ์ของเขาต้องไม่นั้นดู
โอ้
ไอ้ที่ได้แชมป์ปากน้ำโพมาได้ที่หนึ่ง
นี่นะพี่น้อง
ไม่ได้กินอาหารปล่อยมันตามธรรมชาติ
แต่ว่าแข้งขาใหญ่นะพี่น้องแต่ว่าโส้ม ก็ถือว่าบ่โส้มดอกมันก็
โต
หุ่นดีแหล้วครับ เพราะว่ามันเลี้ยงธรรมชาตินะครับผม
แล้วมันกินอาหารของเขามันปึ๊กเลย
อืม
นี่เราพยายามเน้นใช้งานจริงนะมันค่อยกินอาหาร
อ้วนก็ไม่ดีนะพ่อพันธ์เราปล่อยอย่างเงี้ยมัน
อืมอ้วนทับุช้าทับยาก
แต่ว่ากระดูกแข้งขาใหญ่นะครับ เดี๋ยวรอดูผลงานนะครับ ปีหน้า <laughs> ปีหน้าเดี๋ยวผมมาติดตามนะครับเรื่อยๆนะครับผม
นี่นะ ให้ดู
โอ้โห แลนไซเลยนะพี่น้อง
ดูไม่จริงไม่จัง
<laughs> คู่คู่นะครับ
ตัวโคนนะพอไม่เปี้ยพอไม่เปี้ยผมไล่ออกนะตัวโคนนะ
ครับ คู่กันกับไอ้ตัวนี้หรือเปล่าครับ ที่พี่ว่าสามตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมครับ
นี่ต่างหากนี่ลูกมันสี่ห้าตัวแล้ว
อ๋อ
มันเลยดูอายุไม่โตเอง
ไปนะครับ
ครับผม
บรรยากาศนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ